นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคภันเตสังโฆชานาตุอยังปัทมะภาโคเทระสะปาปุณติอวาเสสาภาคาอัมหากันเจวะปาปุนันติภิกขุนันจะสามเรระนังคาถานังเตยถาสุขังปริพุนทันโต ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญขอสงฆ์จงทราบบัดนี้คณะทายกทายิกาญาติโยมทั้งหลาย น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหารเป็นสังฆทาน ที่ว่าสังฆทานนี้จะได้จำเพาะเจาะจงลงว่าเป็นของภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก่อนก็หามีได้ ฉะนั้นก็ผมขอสมมติตนเป็นภัตตุเทศเปียกพัดเพื่อสงฆ์ขอแจกดังนี้เดือนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระที่เป็นประธานเดือนที่สองลงเงมาย่อมถึงพระเถระอนุเถระเป็นลำดับลงไปจนถึงสังฆนามกนั่งอาสนะสุดท้ายเนี่ยถึงแก่ญาติสามเณรทั้งหลาย จากนั้นถึงที่แก่ญาติโยมทั้งหลายที่แจกแวงดังนี้ถ้าภิกษุรูปใดเห็นว่าไม่สมควร คอยทักท้วงขึ้นท่ามกลางระหว่างสงฆ์นี้ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้วไซจงเปล่งสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเทิน สาธุ
เอาขอโอกาสชนิดหนึ่ง คือโอกาสไหนครับ จะได้สมโมทิยกถา เพื่อสนองศรัทธา แก่พวกญาติโยมทั้งหลายที่ได้ตั้งใจมาทำบุญสังฆทาน เรื่องสังฆทานนี้ก็เป็นมาตั้งแต่ ครั้งโน้นนะครั้งพุทธกาลโน้น ครั้งพุทธกาลโน้นก็มี พระเจ้าพิมพิสาร ตามตำนานเล่ากล่าวไว้เป็นต้นเหตุ ที่ว่าเปตญาติของพระเจ้าพิมพิสารที่ว่าเป็นอะไร เป็นเปรตเป็นอะไรนะ จน มันเรื่องเกิดขึ้นจน มีผู้ไป แต่ถามพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าได้ตรัสว่า ไอ้พวกที่ เป็นเปรตเป็นญาติของพระเจ้าพิมพิสารน่ะ ขอส่วนบุญ พอได้กระทำบาปไหมการกระทำบาปมันก็มีหลายสาเหตุ มีตั้งแต่ว่าอะไร ลักของสงฆ์กินของสงฆ์ใช้ของสงฆ์อย่างนั้นนะเป็นต้นแต่ส่วนนิดหน่อยเนาะ ที่นี่เมื่อมันมีเหตุขึ้นเนี่ยพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสว่า ให้ทำสังฆทาน ก็เหมือนเราถวายทั้งหลายทุกวันนี้นะที่ความเป็นมา ฉะนั้นสังฆทานนี้ก็คือเกี่ยวกับหมู่สงฆ์ สังฆะก็แปลว่าหมู่สงฆ์หมู่สงฆ์หมู่ใหญ่หมู่น้อย จากทิศทั้งสี่ทิศทั้งแปด ที่มาได้ก็ดีหรือยังไม่มาก็ดีนี่พูดอย่างนั้นกล่าวอย่างนั้น ก็มี ส่วนได้รับผล เหมือนกัน ในวันนี้ ที่กำลังมาอยู่ หรือมาถึงแล้วก็ดีมีส่วนได้รับ ส่วน ทั้งหมด นี่ความเป็นมาของ สังฆทานของสงฆ์นี่ที่นี่ สังฆทานนี่จะ มันเป็นของใหญ่เพราะเกี่ยวกับสงฆ์ ถ้าถึงสงฆ์แล้วก็ถือว่าเป็นของใหญ่ ถึงพูดว่ามีอานิสงส์มาก มากน้อยเท่าไหร่อาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันมีแต่คำพูดสืบๆกันมา ว่ามีอานิสงส์มาก ก็คงจะมากพอสมควรนะเพราะเกี่ยวกับสงฆ์แต่นั้น สงฆ์นี่ของสงฆ์นี่ จะสมควรให้แก่ใครไม่สมควรให้แก่ใครก่อน มันก็มีอยู่ ที่ไม่เป็นอาบัติถึงพุทธภานะ ของเนี่ยเมื่อได้มาแล้วเมื่อกล่าวถวายแล้วเมื่อรับแล้ว จะควรให้ใครก่อนหรือไม่ให้ใครอย่างนี้เป็นต้น มันก็มีเหตุ ความเป็นไปเป็นมา หนึ่งคนที่จะให้ก่อนคือบิดามารดา บิดามารดาเนี่ยให้ได้ไม่เป็นอาบัติ สอง คือโจร โจรคือโจรผู้ร้าย เมื่อโจรผู้ร้ายมาเห็นนี่ เราก็รู้จักโจรผู้ร้าย มัน ใจบาป เนี่ยเราช่วยชีวิตเราได้ ถ้าของอย่างนี้เราให้เลยเรายังไม่ได้ อะไรก็ให้ได้ ในสองประการเนี่ยให้ได้ไปเป็นอาบัติ ตามที่ได้อ่านในหนังสือนะ บิดามารดานี่ก็เหมือนกันก็มีความเป็นไปเป็นมาเหมือนกับเดบา อาตมาเคยอยู่นกบูชา วัดหนองพง เวลาไปบิณฑบาต กลับออกมาจากในหมู่บ้านท่านจะแวะไปทุกวันทุกวันไปกุฏิแม่ท่าน แม่ชีเขาเอา ถาด ผาถาดมาวางไว้นกประชาก็ อาตมาทพายบาตรท่านท่านก็มาเปิดบาตรดูเปิดบาตรท่านก็ เก็บอาหารชิ้นสองชิ้นบางที ทั้งอาตมาด้วย เปิดให้ อะไรท่านจะเอาท่านก็หยิบเอา สองสามชิ้นเอาไปวางบนบาตร หมายความว่าเลี้ยงบิดามารดาบิณฑบาตเลี้ยงบิดามารดาตาม พระวินัยมันมีอยู่แล้วนี่ให้ไม่เป็นอาบัติ ทั้งตัวเราเองยังไม่ได้บริโภคก็ไม่เป็นอาบัติให้ได้ นี่ แล้วก็โจรก็เพื่อป้องกันตัวเรา แต่โจรมันมาถึง มันขอเนี่ย ครูบา ขอหน่อยนี่ที่ไม่มันทัก เพื่อป้องกันตัวไม่ให้เป็นอันตราย นี่ก็ไม่เป็นอาบัติ ฟังไว้พระสงฆ์เรานะ นอกนั้นให้ไม่ได้ แม้อย่างอื่นที่นี่อะไรก็ตามในครั้งหนึ่ง อาตมาเนี่ยก็ไปบิณฑบาตหลวงพ่อชาญ มีพระองค์หนึ่งเดินตามหลัง พอเดินห่างๆหน่อยเนี่ยเปิดบาตรเอาข้าวอยู่ในสุนัขอยู่ข้างทาง หลวงพ่อชามองไปเห็น พอไปถึงวัดท่านเรียกตัวมาอย่าทำนะ เป็นอาบัติ ของมันไม่ใช่จะไปให้สัตว์เดรัจฉานให้สุนัข สุนัขมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน เขายกเสกเอาเขาใส่หัวนั่นของมันเป็นของบริสุทธิ์ทุกอย่าง เราจะไปให้สัตว์เดรัจฉานก่อนไม่ได้ เป็นอาบัติท่านก็พูดอย่างนี้ ต้องเราบริโภคซะก่อน เป็นเจตเป็นเดนไปนั้น ควรให้ นี่คำพูดของประชานะ ฟังดูสิ ให้คนอื่นไม่ได้ เป็นแต่บิดามารดากับโจรผู้ร้ายโจรผู้ร้ายคือป้องกันตัวเรา ทำให้มัน ก็ดูอยู่นะว่าโจรผู้ร้ายมันใจมันร้าย ให้ไปแล้วครับ เอาชีวิตเรามาได้ นอกนั้นไม่ควรให้เช่นนั้นต้องถึงเราทั้งหลายเพื่อแจกแบ่งกันในหมู่สงฆ์ทั้งหลาย ถ้าแต่มาถึงพร้อมกันเรื่องมาที่หลังเนี่ยนี่นะ หรือกำลังมา มีส่วนให้ได้ จะมาให้ก็ไม่ได้ หมู่สงฆ์สำคัญนะแต่ว่ามันมีอานิสงส์มากอย่างนี้ฉะนั้น ประเพณีบ้านเราเมืองเราทั้งหลาย ก็จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ก็ทำบุญตั้งแต่ บุญเขาประดับประดิษฐ์เขาสร้างอะไรมาเรื่อยๆก็มาทำบุญสังฆทานตามวัดต่างๆแต่ความ พร้อมเพียงที่ไหนที่จะควรไปมาหากันได้ โดยไม่ ห่างเกินไปก็ นิมนต์ไป ก็สมควรไปอนุเคราะห์กัน บอกพี่บอกน้องชาวบ้านเราประเพณีที่หลังเราทำนา เสร็จแล้วก็ไม่มีอะไร อยู่ว่างๆ แต่ทุกวันนี้มันก็ไม่ว่างหรอกงานนี้มันมีกันทุกอย่างตลอดเวลา แต่มีโอกาสก็ทำสังฆทานกันทำบุญกันอย่างนี้แหละ บอกกล่าวพี่น้องเราทั้งหลายอยู่ไกลอยู่ไกลที่พอไปมาหากันได้ก็ไป สงเคราะห์อนุเคราะห์กันเป็นการดี ฉะนั้นนี่ถือว่ามันเป็นงานใหญ่ เกี่ยวกับสงฆ์นี่ สังฆะเป็นบาโมสงฆ์ อันนี้มันเป็นอย่างนั้น ตั้งแต่น้องอย่าง พระพุทธเจ้าของเรายังทรงพระชนอยู่มันก็มีเหมือนกันนะ ที่เป็นเรื่องต่อๆกันมาจนกระทั่งทุกวันนี้แหละ แต่อย่างหนึ่งอาตมาที่ เคยไปอยู่ต่างประเทศไปจำพรรษาที่ประเทศอังกฤษมา กับประเพณีกันนะ กับคนไทยเราเหมือนกันนะส่วนมากกับพวกที่ไปหาอยู่หากินกับส่วนมากกับเป็นผู้ชายกับเป็นมหาปริญญานั่นนะ ปริญญา8ปริญญา9เท่านั้นนะแต่ก็ไปเท่านั้นเนี่ย แต่บางอย่างมันก็เพี้ยนไปกับเพี้ยนมันผิดไหมมันก็ไม่ผิด แต่อาตมาได้เห็นโอกาสนั้นก็จะมาพูดให้ฟัง อยู่ทางโน้นนะแต่ส่วนมากกับคนไทยทั้งนั้น โยมไปออกผู้หญิงไปได้ผัวฝรั่งส่วนมาก ผู้ชายฝรั่งคนแก่ๆทั้งนั้นนะ มันก็เข้าวัดได้เพราะภรรยามัน แต่จะไป ทำอย่างอื่นนั้นเขาก็ไม่ได้สนใจแต่พอพูดถึงปฏิบัติเขาสนใจมากๆเลย แม้แต่คริสต์เหมือนกันคริสต์ก็ยัง มานั่งสมาธิด้วยมาเรื่องนั่งสมาธิปฏิบัติ จิตภาวนาเนี่ยเขาชอบ กว่าทุกศาสนาเลย ขนาดคริสต์ เนี่ย ยังมานั่งสมาธิด้วยเป็นแต่พวกอิสลามพวก อะไรนั้นเขาก็ไม่สน พวกคริสต์นี่ โอ้มานั่งปฏิบัติด้วย ดี แต่เขาไม่ขอศีลนะ เขาไม่ขอศีล เขาว่าพระจะเอาศีลให้ได้ยังไงศีลต้องกับเป็นคำพูดเฉยๆ เรารู้อยู่แล้วว่าข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ5ศีล5ศีล8เรารู้แล้วว่าข้อ1รักษาอะไรยังไงเขารู้จักแล้วไปขอศีลกับพระพระเอาศีลให้ได้ไม่ได้เขาว่า เขาเลยไม่ขอศีลแต่ว่าเขาไหว้พระนะ พอไปถึงเขาไหว้พระพระรัตนตรัยเขาไหว้พร้อมกันแล้วก็ถวายสังฆทาน กล่าวถวายสังฆทานก็เหมือนกันทุกอย่างพระก็อุปโลกแล้วก็ สมุทิคาถาแล้วก็ให้พร แต่เขาไม่รับศีลเขาไม่ขอศีลเขามีศีลไหม เขาก็คงจะมีนะแต่ว่ามันอุโบสถ8 ค่ำถึง 5 ค่ำ เหมือนบ้านเราไม่มีเพราะว่าเขาถือวันหยุด วันเสาร์วันอาทิตย์เขาเข้าวัด ไปมากมากเหมือนกันกับวันอุโบสถเราเนี่ย เขาไปอยู่วันเสาร์วันอาทิตย์ แต่เขาไม่ขอศีลเขามีศีลอะไร ศีล5หรือศีล8เราไม่รู้แต่ว่าเขาก็ทานอาหาร ถ้าเขาหิวก็ไปกินนะเขาว่ากินพออยู่ได้ อาหารก็ ไม่ใช่อาหารหนักหนาอะไรหรอก เห็นเป็นอย่างนั้นแต่ว่าเรื่องการปฏิบัติของเขาเนี่ย รู้สึกจะ มากๆกว่าเราด้วยเพราะว่าบ้านเขาเมืองเขานั้น อากาศกับบ้านเรามันต่างกันบ้านเขามันอากาศหนาวอากาศเย็น มันไม่มีรุกไม่มียุงมีลิ้นมีอะไรมีแมลงอะไรรบกวนเนี่ย แต่ว่าเราทนความหนาวได้เท่านั้น อย่างศาลาเรานี่อย่างนี้อยู่ไม่ได้ มันพอมีอะไรล้อมรอบกับมี เครื่องทำความอุ่น เรียกว่าฮีเตอร์เนี่ยทำความอุ่นไม่ใช่แอร์นะ ปรับให้อุ่นพอดีพอดี ทีนี้ก็เหมาะกับ การปฏิบัติมากๆเนี่ยก็ต่างคนต่างเดินต่างคนต่างนั่งต่างคนต่างตั้งใจของใครของมันเท่านั้นนะ อันนี้ค่ะแต่ก่อนได้ยินเขาพูดหลวงพ่อชาพูดว่าพุทธศาสนาของเราเนี่ยมันจะไปเจริญทางยุโรป หลวงพ่อชาบอกมันจะไปเจริญทางยุโรป นี่ก็ถูกต้อง ถ้าจะไปเห็นมามันไปเจริญทางโน้น เขาสนใจมากเลย เรื่องปฏิบัติ แต่จะไปเทศให้มัน สละทั้งหมดทิ้งครอบทิ้งครัวไปบวชเขาก็ไม่ได้สนใจถึงขนาดแต่ว่าเขาจะเรื่อง ปฏิบัตินี่ มากกว่าเราด้วยและก็รู้สึกว่าการกระทำของเขาเนี่ยมันก็ อากาศมันต่างกัน รู้สึกว่าสะดวกง่ายกว่าเรา และประเพณีของเขาก็เป็นอย่างนั้นเองจะให้นั่งเหมือนกับพวกเรานี่นั่งไม่ได้ ยิ่งฝรั่งเนี่ยหงายหลังเลย มันต้องนั่งมีเครื่องปรับ มีเก้าอี้นั่ง นั่งเก้าอี้ ปรับเองเท่าไหร่ แล้วก็มีความทับความอุ่นด้วย นี่มันเหมาะสม อาตมาอยู่ที่นั่นก็ต้องอบรม เขาตลอดเวลาเขาใช้สองภาษาภาษาจีนกับภาษาอังกฤษ แต่อาตมาก็ไม่เก่งภาษาอังกฤษเราพูดภาษาไทยแล้วเนี่ยแต่มีคนแปลให้ฟัง รู้สึกเขาพอใจมากๆเลย พอใจมากๆได้กับ ไปบ่อยๆไปหลายแห่ง ท่านเจ้าคุณเพิ่น พระฝรั่งมีแต่เจ้าคุณทั้งนั้นเลย องค์หนึ่งกับไปแสดงธรรมที่ ในเรือนจำ ก็มานิมนต์อาตมาไปด้วยไปเทศ บางแห่ง ออกมามีระเบียบเรียบร้อย บางแห่งก็มีผู้หญิงเป็นหัวหน้าคุมนักโทษเดินเป็นแถวมากันนั่ง เก้าอี้กัน เป็นระเบียบเรียบร้อยสงบ อาตมาก็ ขึ้นนั่งสูงกว่าเขาก็แสดงธรรม มีผู้แปลให้เขาฟัง เจ้าคุณเขมธรรมโมอยู่ทางภาคเหนือไปบ่อยๆมันเป็นอย่างนั้น ไอ้ชอบกันอยู่กับวัดเนี่ยวัดเนี่ยเขามันไม่มี บรรพะเหมือนเราเขาไม่ได้ถือบรรศีลมา8 ค่ำ 15 ค่ำถึงวันหยุด แต่ เขามาปฏิบัติ นะนี่เรื่องอย่างนี้ก็น่าคิดอยู่ นี่ แต่ไหว้พระสมาทานศีลนี่เขาไม่มีแล้วก็กล่าวคำถวายสังฆทานมีพระสงฆ์อุปโลกเหมือนกันทั้งทุกอย่าง ส่วนมากอาหารเขาก็ เหมือนกับบ้านเราดีเพราะว่าคนไทยไปที่ไหนมันก็มีทั้งนั้นอาหารก็อาหารไทยอาหารฝรั่งมีทั้งนั้น ความสะดวกสบาย มีมากพอสมควร แต่นั้นก็น่าอนุโมทนา เราเขาอยู่ส่วนมากทุกๆประเทศนั่นแหละแถวนั้น ตั้งแต่อาตมาไปเจ้าคุณเพิ่นก็ให้ไป เพราะมันมีสาขาอยู่ทุกประเทศมีฝรั่งเศสมีอิตาลีมีสวิตเซอร์แลนด์ มีเยอรมันมีหมดทุกประเทศเพิ่นให้นิมนต์อาตมาให้ไปพบไปเห็นทุกแห่ง อันนั้น ก็ดี แถวบ้านเราเนี่ยอาตมาก็ ที่ไม่ได้ไปนี่กับโควิดนี่แหละอาตมาไม่ไปเขาขอนิมนต์ ทางมาเลเซียเนี่ยอาตมาก็ไป 3-4 ครั้งนะสิงคโปร์อินโดนีเซียนี่เหมือนกัน แต่ก่อนยังไม่มีโควิดเขานิมนต์ไปทุกปี เดี๋ยวนี้ก็ยังนิมนต์มาอยู่อยากให้ไป ญาติโยมเขาคิดถึง แต่ก็ เรื่องโลกภายนอกมันก็เป็นอย่างนั้นนะเราไม่ได้ไปพูดอะไรมากมายพูดแต่เรื่องการปฏิบัติพูดเรื่องจิตตรงๆเลย นี่พูดเรื่องจิตเรื่องนี้พวก วัตถุภายนอกเขาเนี่ยเขาจะมี ทีมของบ้านเราทุกอย่าง พอเหมาะพอสมเท่านั้น ฉะนั้นเนี่ยนะคนเราได้มาพูดถึงจุดมันแล้วที่นี่มันไม่มีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างเราก็จะต้อง ละมันไปทั้งหมดไม่ได้อะไรเห็นไหม วัตถุภายนอกแต่มันมีสีสุขพอได้อยู่ได้กินนะก็สุดท้ายก็ ทิ้งไม่หมดไม่ได้อะไรไปแต่ตัวเปล่าเหมือนเจ้ามาอย่างว่านะนี่คือกัน พอพูดถึงตรงนี้คนมันก็เลยสนใจในเรื่องการปฏิบัติมากๆเป็น ของ เราแท้ๆถ้าเราปฏิบัติได้ปฏิบัติทางจิตใจรู้จักการ ภาวนาทางจิตเดี๋ยว มันก็เป็นสิ่งสำคัญมาก ฉะนั้นวันนี้เหมือนเรา พวกเราก็เหมือนกันนะที่ได้มาพร้อมหน้าพร้อมตากันมาถวายสังฆทาน อาตมาและคณะสงฆ์ทั้งหลายก็ยินดีพอใจด้วยสาธุการ ในสิ่งที่เรากระทำในวันนี้ให้เป็นไปด้วยประโยชน์ปัจจุบันประโยชน์ภายภาคหน้า ทุกๆท่านเทิน เอาดับพรเป็นภาษาบาลี ยะถาวาริวาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิติตังมติตังตุมหัง ขิปปเมวัตมิตโตสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนานาโส หิยะถามณิโชติราโส หิยะถา
สัพพิติโยวิวัชชันตุ
สัมมาโลโก วินาศโต มาเตภวังวัน
โย
สุขีติขายุโกภวะ อามิวานานาทิเนจานิจังวุฒาปจายโน จันตาโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง ภาลัง อาทาสิเมอากาสิเม ยาติมิตาจักาจเม เปตานังทักขินังทัสสะบุเพกันตมนุสรัง นาหิลุนังวาโสโกวายาวันนาปริเทวนา นา ดังเปตานามันตายาเอวังดิตันติยาจโย อายันจังโคทักขินาทินาสังฆมิสุปฏิติตา ทิหาร
ตังอินทา
ยัสสะทานาโสปะกปติ โสยติธัมโมจายังนิตันติโต เปตานาบุญญาจักตาอุรารัง อารัญญาภิกขุนมนุปตินังตุมหิบุญญังปัจจุตังอนัปปกันติ อายุโทมนโตดิโร วันนะโตปฏิภาณโต สุขันสันตันตเมดาเว สุขังโสติงัสติ อายุงดันตวาปนังวันนังสุขันจาปฏิภาณโต ที่ขายุยาตวาโหติยัตตายันตุปปัสสติติภวะตุสัพพมังคารัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะตถาโสทิภวันตุเต ภวันตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ
สัทธาโสทิภวันตุเต ภวะตุสัม
ปมัง
คาลังลักขันตุสัมมาเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทิ ภวันตุเต
เตรียมตัวไหว้พระ แล้วก็กล่าวคำลา